สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องดื่มแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง สูตรผสมโครเมียม ตราเพรียวคอฟฟี่ นี่คือซองนี้นะครับ ซองใหญ่ๆนะครับ มีซองเล็กๆแบบนี้ครับ ทั้งหมด7ซอง น้ำหนักซองละ12กรัมนะครับ ส่วนประกอบภายในซองนะครับ ก็มีครีมเทียม กาแฟสำเร็จรูป โครเมียม amino acid chelate และก็แต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาติด้วยนะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนและก็แบบเย็นนะครับ เราจะชงแบบร้อนให้ดูก่อนนะครับ ผงกาแฟ1ซองนะครับ12กรัม น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ130 ml คราวนี้ก็คนให้เข้ากันนะครับ เพรียวคอฟฟี่สูตร original นะครับไม่มีน้ำตาลนะครับ โอ้หอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็นครับ เพรียวคอฟฟี่1ซอง12กรัมนะครับ น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ80 ml ชงแบบเย็นน้ำร้อนจะน้อยกว่านะครับ กาแฟหอมมากนะครับ คราวนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับแบบเย็นนะครับ กาแฟหอมทั้งสองแบบเลยนะครับแบบร้อนก็อร่อย แบบเย็นก็อร่อยนะครับ กาแฟเพรียวคอฟฟี่ผลิตโดยบริษัทเซเป้จำกัดนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ